ของก๊าซนั้นๆนะครับถัดไป อีกสมการหนึ่งก็คือสมการที่ 4.22 นะครับ 4.22 ก็คือค่า CV สมการในการหาค่า CV นะครับโดยโจทย์จะกำหนดค่า R และค่า K มาให้นะครับ แต่เราไม่มีตารางนะครับเราจะหาค่า CV อย่างไรเราก็นำค่า R ค่า K มาแทนในสมการที่ 4.22 นะครับเพื่อคำนวณหาค่า CV ได้เช่นกัน ถัดไปค่า CP ถ้าเราต้องการหาค่า CP นะครับแต่เรารู้ค่า K ค่า CV มาแล้วเนี่ยนะครับเราก็นำมาคูณกันเราก็จะรู้ค่า CP ออกมาละ นะครับว่ามันมีค่า CP เท่าไหร่นะครับถัดไปถ้าเราอยากรู้ค่า CP นะครับแต่เราไม่รู้ค่า CV นะครับเรารู้ค่า K กับค่า R เราก็นำสมการที่ 4.24 นะครับมาใช้ในการคำนวณหาค่า CP ได้เช่นเดียวกันอ่ะทีนี้นะครับที่อาจารย์ว่าสมการมาสักครู่นี้นะครับเราจะนำมาใช้อย่างไรอ่ะเรามาดูในตัวอย่างในการคำนวณหาค่าคงที่ในตาราง นะครับเมื่อเราไม่มีตารางเราจะคำนวณอย่างไรโดยโจทย์จะออกมาประมาณนี้นะครับโดยโจทย์บอกว่าในตัวอย่างที่ 4.3 ออกซิเจนนะครับก็คือก๊าซออกซิเจนนั่นเองนะครับมีค่า CV เท่ากับ 0.658 กิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวินและมีมวลโมเลกุล 31.99 กิโลกรัมต่อเคโมลนะครับ จงคำนวณหาค่า R CP K ของออกซิเจน ทีนี้เรามาดูโจทย์นะครับเรามาดูโจทย์เขาให้หาค่า R ค่า CP ของค่า K ของออกซิเจนนั่นเองโจทย์กำหนดค่า CV และ มวลโมเลกุลมาให้นะครับอันดับแรกเราจะหาค่า R นะครับ เราจะหาค่า R เราจะหาได้อย่างไรนะครับทีนี้ในการหาค่า R อาจารย์จะเลือกสมการนะครับ อาจารย์จะเลือกสมการที่ 4.18 มาใช้นะครับสมการที่ 4.18 มาใช้ก็คือ R เท่ากับ R bar ส่วน M นะครับเพราะ R bar เป็นค่าคงที่สากลเรารู้อยู่แล้วมีค่าเท่ากับ 8.3144 กิโลจูลต่อกิโลโมลเคลวินนะครับ หารด้วยกับมวลโมเลกุลนะครับมวลโมเลกุลซึ่งเป็นค่าที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับเมื่อเราหารนะครับเมื่อเรามาแทนค่าในสมการนั้นนะครับ เมื่อเรามาแทนค่าในสมการนั้นหน่วยที่ตัดกันได้นะครับก็คือเคโมลนะครับกิโลโมลนะครับจะตัดกันได้นะครับจะเหลือหน่วยเป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวินนั่นเอง นะครับเป็น ค่า R นะครับเราก็จะได้ค่า R ตัวแรกออกมาที่โจทย์ต้องการหาค่า R ของออกซิเจนนะครับถัดไปนะครับถัดไปโจทย์ต้องการหาค่า CP ของออกซิเจนนะครับค่า CP ของออกซิเจนนะครับอาจารย์จะเลือกสมการตัวไหนมาใช้นะครับมันสามารถใช้สมการนะครับสมการในการหาค่า CP เนี่ยมีให้เลือกใช้ทั้งหมด3สมการก็คือ 2.21 4.21 แล้วก็ 4.23 แล้วก็ 4.24 อาจารย์จะเลือกสมการไหนมาใช้อาจารย์เลือกสมการที่ 4.21 มาใช้ก็คือค่า CV บวกค่า R ที่เลือกมาใช้เพราะว่าโจทย์กำหนด CV และ R มาให้นะครับ อาจารย์จึงนำมาบวกกันนะครับนำมาบวกกันและจะได้ค่า CP ออกมานะครับ ค่า CP ออกมานั่นเองเนาะ นะครับส่วนค่า R นะครับ อาจารย์ก็นำค่า R นะครับจากด้านบนนะครับที่เราเพิ่งคำนวณหาในตัวแรกมาได้มาแทนค่านั่นเองนะครับ อาจารย์ก็จะรู้ค่า CP ของ ออกซิเจนมานะครับค่า CP ของออกซิเจนมาเนาะ <coughs> ถัดไปนะครับ ถัดไปในตัวที่ 3 ที่โจทย์ต้องการหา โจทย์ต้องการหาค่า K นะครับ โจทย์ต้องการหาค่า K ของออกซิเจนนะครับ อาจารย์จะยกสมการที่นะครับ อาจารย์จะยกสมการที่ 4.20 นะครับ อาจารย์จะยกสมการที่ 4.20 มาใช้นะครับ เพราะนะครับเรารู้ค่า R และค่า CV แล้วนะครับ เราก็ยกสมการตัวนี้มาใช้เพื่อแทนค่านะครับและหาค่าตัวนั้นออกมานะครับ เมื่อเราแทนค่าลงไปสมการนะครับ ค่า R มีหน่วยเป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวิน CV ก็มีหน่วยเป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวิน เมื่อเรามาแทนค่านั้นหน่วยมันก็ถูกตัดทอนกันไป ตัวสุดท้ายนะครับ ค่า K มันถึงไม่มีหน่วยนะครับ ก็คือ แสดงว่าเราเลือกสมการมาใช้ถูกต้องนะครับ ค่า K ต้องไม่มีหน่วยนะครับ เราก็ได้ค่า K ออกมานะครับ 1.3948 นะครับ ทีนี้เราก็มาเทียบดูนะครับ เราก็มาเทียบดูว่าค่าที่เราคำนวณหาค่าคงที่เนี่ย มันได้ตรงตามตารางไหมนะครับ ตามตารางที่อาจารย์ให้ไปไหม ทีนี้ถามว่ามันมีสิทธิ์ไม่ตรงได้ไหม มีสิทธิ์ไม่ตรง มีสิทธิ์ไม่ตรงตรงไหน ตรงที่ถ้าเรานะครับใส่จุดทศนิยมไม่ครบนะครับ อย่างโจทย์ที่อาจารย์ให้ไปนะครับ ที่โจทย์ที่อาจารย์ให้ไป เป็นทศนิยม2ตำแหน่ง เป็นทศนิยม3ตำแหน่ง ถ้าเราตัดเหลือแค่2ตำแหน่งและแทนค่าลงไป มันจะทำให้ค่านั้นเกิดการเพี้ยนได้นะครับเนาะค่าเกิดการคลาดเคลื่อนได้นะครับ อันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ อันนี้ไม่ต้องซีเรียสให้มันได้ค่าใกล้เคียงก็พอนะครับ เนาะแต่ถ้าเราใส่ ทศนิยมตามโจทย์กำหนดหรือตามค่าคงที่ที่ตารางบอกมาอะไรเงี้ยนะครับ ค่ามันก็จะย้อนกลับไปตรงตามตารางเหมือนเดิมนะครับ เนาะถัดไปในตัวอย่างที่ 4.4 นะครับ 4.4 ก็เป็นการหาค่าคงที่เหมือนกันนะครับ ก็คือโดยนะครับ โดยเขาบอกว่าอากาศนะครับเป็นการหาค่าคงที่ของอากาศนั่นเอง อากาศมีค่า CP เท่ากับ 1.0048 กิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวิน และมีค่า R นะครับเท่ากับ 0.2868 กิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวิน นะครับ จงคำนวณหาค่า CV และค่า K ของอากาศนะครับ นักศึกษาก็ยกตัวอย่างนะครับ ยกสมการนะครับ ยกสมการนั้นมาใช้นะครับ ในตัวแรกนะครับ อาจารย์จะหาค่า CP หาค่า CV ของอากาศก่อนนะครับ อาจารย์ยกสมการ CP เท่ากับ CV บวก R มาใช้นะครับถัดไปอาจารย์จะย้ายข้างสมการหา CV ก็โดยการนำ ค่า R นะครับนำค่า R นะครับ R นะครับมันมีเครื่องหมายบวกอยู่ข้างหน้าเมื่อย้ายสมการมา มันก็ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นเครื่องหมายลบ โดยการนำค่า R มาลบกับค่า CP เนาะ ก็จะได้ออกเป็นค่า CV ออกมาก็คือเป็น CV ของอากาศเท่ากับ 0.718 กิโลจูลต่อกิโลกรัมนะครับถัดไปตัวที่ 2 อาจารย์จะหาค่า K ของอากาศ เมื่อเรารู้ค่า CP และ CV ของอากาศแล้วนะครับในการหาค่า K ของอากาศก็ง่ายเลยนะครับในการยกสมการที่ 4.19 นะครับน่าจะเป็นสมการที่ 4.19 เดี๋ยวอาจารย์ขอดูนิดนึงนะครับก็จะเป็นสมการที่ 4.19 นะครับมาใช้ในการหาค่า K นะครับในการหาค่า K ของอากาศออกมาก็จะได้เท่ากับ 1.4 นั่นเองหน่วยไม่มีนะครับหน่วยมันถูกตัดทอนกันไปแล้วนะครับทีนี้สำคัญเลยในการคำนวณนะครับเราจะคำนวณค่าคงที่ผิดไหมมีโอกาสผิดสูงนะครับในกรณีที่เราไม่แทนหน่วยของค่าต่างๆที่เราแทนลงไปในสมการนั้นลงไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสมมติอาจารย์ยกตัวอย่างถ้าผมไม่แทนค่านะครับถ้าผมไม่แทนค่า หน่วย นะครับถ้าผมไม่แทนหน่วยตัวใดตัวหนึ่งไป ในการคำนวณนะครับเราจะเห็นได้ว่าจะมีหน่วยเหลือนะครับจะมีหน่วยเหลือก็คือหน่วยเป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัมแล้วนักศึกษานำมาตอบนะครับสมมติมาตอบค่า K เท่ากับ 1.4 ตอบ 1.4 กิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวินนั่นคือผิดทันทีนะครับนั่นคือผิดทันทีนะครับเพราะค่า K ต้องไม่มีหน่วยนะครับอันนี้คืออยากให้พวกเราระวังนะครับในการแทนค่าใดๆลงไปในการคำนวณให้เราแทนค่าลงหน่วยลงไปให้ครบนะครับ มันจะได้ไม่ทำให้การคำนวณของเรานั้นเกิดการผิดพลาดได้นะครับ ถัดไปนะครับถัดไปในหัวข้อที่ 4.2 นะครับคือค่า entropy นะครับก็คือ entropy นะครับมิติสัญลักษณ์จะใช้เป็นตัว S นะครับเป็นตัว S นะครับ entropy คืออะไร entropy ก็คือเป็นคุณสมบัติทางเทอร์โมไดนามิกชนิดหนึ่งนะครับเป็นประเภทที่ขึ้นกับปริมาณนะครับ entropy คือค่อนข้างนะครับเป็นคุณสมบัติทางในเชิงธรรมนามนะครับไม่สามารถสัมผัสได้นะครับและไม่สามารถมองเห็นได้ และไม่สามารถวัดค่าได้โดยตรงซึ่งจากกฎข้อที่ 2 ของเทอร์โมไดนามิกนะครับมีใจความสรุปได้ว่ากระบวนการใดๆนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจะต้องมีการสูญเสียพลังงานเสมอหรือความหมายอีกในหนึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงค่าเอนโทรปีนั่นเองนะครับเป็นตัวบ่งบอกถึงพลังงานที่เสียไปทั้งนี้นะครับภายใต้กระบวนการย้อนกลับได้ จะมีค่านะครับจะมีค่าการเปลี่ยนแปลงเอนโทรปีได้ดังนี้นะครับก็คือ เอนโทรปีเท่ากับ Q ส่วน T นะครับ Q ก็คือความร้อน T ก็คืออุณหภูมินั่นเองนะครับ ค่า entropy มาได้มาจากค่า ความร้อนหารอุณหภูมินั่นเองนะครับความร้อนหารอุณหภูมินั่นเอง ในสมการที่ 4.25 นะครับถัดไปนะครับเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงความร้อนมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเอนโทรปีเช่นเดียวกันจึงได้สมการที่ 4.26 ว่าการเปลี่ยนแปลง นะครับเอนโทรปีเท่ากับการเปลี่ยนแปลงความร้อนหารอุณหภูมินะครับและเขียนเป็นอีกสมการหนึ่งจะได้ว่า Q เท่ากับ T คูณกับ S นะครับ ถ้าเราจะหาความร้อนจากสมการนี้ก็หาได้จาก Q เท่ากับ T คูณกับ S เป็นการย้ายข้างสมการที่ 4.25 นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูแผนภาพนะแผนภาพความร้อนนะแผนภาพความร้อนจาก Q 1 2นะครับก็คือ Q ความร้อนจากจุด 1 ไปหาจุด 2 นั่นเองนะครับแสดงให้เห็นนะครับใน TS diagram นะครับคือปริมาณความร้อนที่เปลี่ยนแปลงไปจากสภาวะเริ่มต้นถึงสภาวะสุดท้ายก็คือ Q 1 2นั่นเอง Q 1 2ก็คือความร้อนนะครับที่เกิดขึ้นจากการทำงานจากจุด 1 ไปจุด 2 นั่นเอง โดยนะครับมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะครับ entropy ก็จะเพิ่มขึ้นตามนะครับในการคำนวณคิดเป็นสมการออกมา จึงได้ว่า ความร้อนจากจุด 1 2 จาก 1 ไป 2 เนี่ยหาได้จาก integrate T diff S นะครับ integrate T diff S ก็คือ T คูณกับ S นั่นเองครับการ integrate นะครับการ integrate diff integrate นั้นคือเป็นตัวบ่งบอกเฉยๆว่าภายใต้กระบวนการหรือ TS diagram นั้นมันเกิดเป็นเส้นโค้งนะครับมันเกิดเป็นเส้นโค้งเราจึงต้องใช้การ integrate เข้ามาช่วยแต่แท้ที่จริงแล้วนะครับคือมันเป็นการนำความร้อนมาคูณกับค่า entropy นั่นเองนะครับเราก็จะรู้ความร้อน ในการทำงานจากจุด 1 ไปจุด 2 นั่นเองนะครับเป็นปริมาณความร้อนนะครับปริมาณความร้อน 1 2นะครับเรียกความร้อน 1 2นะครับ เนาะ ถัดไปนะครับ ถัดไปอันนี้จะเป็นหัวข้อสำคัญนะครับหัวข้อสำคัญนะก็คือจะยาวนิดนึงในหน่วยนี้นะครับในหน่วยนี้นะครับอาจารย์ลืมบอกในต้นคลิปนะครับว่า อาจารย์จะแบ่งเนื้อหานะครับเนื้อหาในการเรียนไว้เป็น2เรียน2สัปดาห์เนาะเพราะหน่วยที่4เนี่ยมันจะยาว นะครับหน่วยที่4มันจะยาวนะครับอาจารย์ก็จะแบ่งแบบฝึกหัดไว้2ตอนนะครับให้เราทำแบบฝึกหัดนะครับให้ตรงกับตอนที่อาจารย์ให้ไปเนาะเดี๋ยวทีเนี้ยวิดีโอส่วนวิดีโอเนี่ยอาจารย์จะอัดให้ไปทั้งหน่วยนะครับใครเรียนล่วงหน้าได้ก็คือเรียนแต่ในการส่งแบบฝึกหัดเนี่ยให้ส่งเป็นชุดๆไปนะครับอาจารย์จะให้คะแนนเป็น2แบบฝึกหัดเนาะนะครับทีนี้เรามาดูในหัวข้อที่ 4.3 เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับกระบวนการของก๊าซอุดมคติและเป็นการนำก๊าซอุดมคติมาใช้ในระบบต่างๆเนาะมันก็จะมีกระบวนการที่แตกต่างกันไปโดยนะครับกระบวนการที่แบ่งแยกออกมาได้นะครับมันจะมีอยู่ทั้งหมด5กระบวนการนะครับ5กระบวนการที่นำมาใช้งานนะครับกระบวนการที่1นะครับกระบวนการที่1เขาเรียกว่ากระบวนการปริมาตรคงที่หรือ constant volume process นะครับ osmotic process นะครับหรือกระบวนการ ปริมาตรคงที่นั่นเองหรือ V เท่ากับ C V เท่ากับ C V ก็คือปริมาตร C ก็คือค่าคงที่นะครับจึงได้มาเป็นกระบวนการปริมาตรคงที่ซึ่งกระบวนการปริมาตรคงที่เนี่ยเป็นสารทำงานที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นสารทำงานที่มีการเปลี่ยนแปลงจากสภาวะเริ่มต้นไปสู่สภาวะสุดท้ายโดย ปริมาตรของระบบมีค่าคงที่คือระบบไม่มีการขยายตัวนั่นเองนะครับระบบไม่มีการขยายตัวเขาจึงบอกว่ากระบวนการตัวแรกเนี่ยเป็นกระบวนการปริมาตรคงที่ที่มีการเปลี่ยนแปลงจะมีการเปลี่ยนแปลงความร้อนกับเอนโทรปีเท่านั้นนะครับของกระบวนการตัวนี้เนาะแผนภาพ PV และ TS จึงออกมาได้ดังรูปที่ 4.6 นะครับจะเห็นได้ว่านะครับ V นะครับ V จะคงที่ V1 กับ V2 จะมีปริมาตรเท่าเดิมแต่ความดันจะสูงขึ้นนั่นเอง นะครับความดันจะสูงขึ้นนั่นเองแผนภาพ TS diagram นะครับก็คืออุณหภูมิกับ entropy นะครับก็จะได้ค่าเป็นเมื่ออุณหภูมิจากจุด1ไปหาจุด2อุณหภูมิมีค่าสูงขึ้นนะครับ entropy ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเราจะหาความร้อนจากกระบวนการก็หาได้จาก Q12 เท่ากับ integrate T diff S นั่นเองนะครับนั่นคือ Q เท่ากับ T คูณ S นั่นเองนะครับเนาะก็คือง่ายๆเลยนะครับ ถัดไปในกระบวนการนะครับปริมาตรคงที่นะครับในรูปที่ 4.7 นะครับในกระบวนการเริ่มต้นนะครับสภาวะเริ่มต้นนะครับก๊าซมีความดัน 1 บาร์ปริมาตร 0.5 ลูกบาศก์เมตรอุณหภูมิ 30 องศาซีเมื่อระบบมีการทำงานการทำงานของระบบก็คือมีการใส่ความร้อนเข้าไปทำให้ระบบนั้น มี ค่าต่างๆในระบบนั้นเปลี่ยนแปลงไปค่าที่เปลี่ยนแปลงไปก็คืออุณหภูมิเมื่อมีการใส่ความร้อนไปอุณหภูมิภายในระบบนั้นจะมีแรงดันสูงขึ้นนะครับจะมีความดันสูงขึ้นจาก P1 ไปเป็น P2 P2 ก็จะมีค่าเท่ากับ 2 บาร์ V2 นะครับปริมาตรคงที่ V2 นะครับก็จะเท่ากับ V1 นั่นเองก็คือ 0.5 ลูกบาศก์เมตรถัดไปนะครับอีกตัวหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปก็คืออุณหภูมินะครับอุณหภูมิณจุด2จะมีค่าสูงขึ้นถึง 60 องศาซีนะครับ นะเป็นสภาวะสุดท้ายนะครับ แสดงว่าเมื่อเราดูรูปภาพที่ 4.7 นั้นนะครับเราจะเห็นได้ว่ามีความดันกับอุณหภูมิเท่านั้นที่มีการ เปลี่ยนแปลงไปนะครับส่วนปริมาตรคงที่เท่าเดิมนะครับทีนี้เราก็จะมาดูความสัมพันธ์นะครับในกระบวนการปริมาตรคงที่เนี่ยเราสามารถคำนวณหาค่าใดๆของมันได้บ้างนะครับมันจะสามารถคำนวณหาได้อยู่ 8 ค่านะครับโดยค่าที่1นะครับเขาจะพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่าง PVT นะครับความสัมพันธ์ระหว่าง PVT นะครับในกระบวนการจากสมการสภาวะอุดมคติก็คือ P1 V1 ส่วน T1 เท่ากับ P2 V2 ส่วน T2 นั่นเอง เมื่อกระบวนการนี้คือปริมาตรคงที่นะครับปริมาตรคงที่เราจะ V1 เท่ากับ V2 อาจารย์จึง